นะวันตาตุสเกเมจะโลเปกิริสิกลัตเตจัน มาเนติเปละเต จากาเมจโลวนากาเนเคหวตุเตเตภุมาจยันตุเดวชละทลวิสเมยะ
เอาละครับของขึ้นนะครับยังเสกไม่เสร็จเลยนะครับนี่ ของจริงครับของจริง
คันธปนกา ติตัตตาสังเกยังมุนิวจนังสาธะโอเมตุ ธรรมัสสะวนกโลจาธรรมัสสะวนกโลจาธรรมัสสะวนกโลจา
ลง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 
สาธุเด้อคุณลุกาเทพดากุฎิมเหสกาเทพดากุฎิภูมิเทพดากุฎิอากาสาเทพดากุฎิ เทพดาทั้งหลายมวลหมู่พญาอินทร์พรหมพญายมพิบาลดาวสุโลกบาลทั้งสี่นั่งนอธรณี และเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าวัดเจ้าว่าคุณแม่พระคงคาคุณพระภูมิเจ้าที่คุณคีรีวัดเนข้าพเจ้าจะสวดพุทธาภิเษกวัตถุมงคล
ลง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  ลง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  ลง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 
สิ่งของทุกชิ้นทุกอันทุกสิ่งทุกแนวให้เกิดความ
ลงแล้ว
ลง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 
แคล้วคลาดปราศจากอันตรายอยู่ยงคงกระพันทัตตีและนี่เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหารวยและขลังศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ภาพแพ้ขาศึกจัตุมุมานถ้าหากว่าลูกหลานได้นำไปใช้แล้วก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาของลูกหลานบ้านเมืองทุกคนทุกคนก็กระเทิน และขอคุณพระพุทธมาสจำขอคุณพระธรรมมาสแจ้งเทวะทุกแห่งมาสแจ้งทุกพระองค์กระเทิน สาธุอิติปิโสภควา10 นิ้วข้าพเจ้าจักนมัสการข้าพเจ้าสรรเสริญคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12โพศก39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสังฆเจ้า14คุณครูอาจาริยะ10คุณพระกรรมฐาน8คุณผู้ข้า12คุณพระท่อใน21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณนิสวัสดคุณปัสสวัสด คุณอัศวัสดคุณแก้ว3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณพระปัญญาญาณ คุณพระโสดาคุณพระสกทาคาคุณพระนาคาคุณพระหันตาคุณมรรคสีคุณผลสีคุณนิพพานหนึ่งจึงลงมาเป็นเก้า คุณพระโลกกุศลธรรมเดชะข้าพเจ้าลีศิลปศาสตร์วิชาการใดๆจงประสิทธิ์คุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระ8คุณพุธ17คุณพระเสาร์10ทัศคุณพระฤหัสบดี19พระราหู12พระศุกร์21คุณพระเกศ9 9คุณท้าวเวสสุวรรณหนึ่งเหลคุณพระนาเลขคุณพระนารายณ์ คุณพระพรหมคุณพระยมผู้ประการคุณพระโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีคุณพระพุ่มเจ้าทีและคุณพระลีเป็นทีเข้าโลกแก่กุศลที่มาสั่งกุศลพระปรมี คุณสัจจะปารมีคุณวิยะปารมีคุณอธิษฐานปารมีคุณภูมิหันสีเป็นตีเมตตากรุณามุทิตาเปกขาคุณพระคาถาหวานยาใจเงียบสิมนต์คุณ84,000พระธรรมขันธ์ จบปัจจัยปิฎกทั้งสามประการคุณครูภายนอกคุณครูภายในคุณบริสีตางัวคุณสีตาไฟคุณฤาษีสีสวนคุณสีกัสสปะ คุณศรีหน้าหลอดคุณศรีหน้าไล่คุณศรีบันไล่โกศรีสิงหาระบทคุณศรีสัจจะพันธุรีคุณศรีมุนีระบท
พอลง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 
ขอจงมาเป็นประธานข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดขอให้มีไส้ประสิทธิ์ขอคุณพระพุทธคุณนั่งพระธรรมคุณนั่งพระสังฆคุณนั่ง
ลงลงลง จงลงจงลง
พุทธคุณทั้งปวงจงประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าในกลบเดียวเถิดสิทธิสัจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังสิทธิตถาคโต สิทธิลาโภสิทธิเตโสสิทธิวายโยสิทธิอโปสิทธิปัทวีสิทธิบิดาสิทธิมารดาสิทธิครูอาจารย์สิทธิอิสวน สิทธิอิทาสิทธิพมมาสิทธินาลาสิทธิกาวาสิทธิราชาสิทธิพุทธาสิทธิอัฏฐาลนะตานโมพุทธายะมาอาวิสปัสสะปัจจพุทธาลมหัง พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณนั่งธรรมังวันทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระทังธรรมคุณนั่งพระสังฆคุณนั่ง ข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณนั่งอันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าอิตคุณพระบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์อาจารยะ คุณพระฤาษีตาไฟคุณฤาษีบรรลัยโกคุณศรีกัสสปะคุณศรีไกรพรหมคุณฤาษี มงคลทั้งแปรเพชรเสาลุกันในนักทิฏฐิวิทยา อีกทั้งนางพระธรณีนางพระคงคาพระเพื่องพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฝ่าเธอจงมาประสิทธิ์พรใส่แก่ข้าพเจ้าในกระบเดเถิด เอติเปโสภควาข้าพเจ้าขอเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเก่าเหนือผมขอเชิญพระพรหมมาอยู่เหนือใต้ ขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่ขวงขอเชิญน้องคงคามาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคมาสวยสังวาน ขอเชิญพระการมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการจริงใดพูดใดพ่ายใดยาละเบียบีไม่ใช่ยันประมาทพลาดฝังขอเชิญครูเทวหลัง พระฤาษีทั้ง108องค์เดชะครูบาอาจารย์คุณครูอยู่ในธรรมจงมาช่วยอวยพระพรชัยแก่ข้าพเจ้า พุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธรรมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ประสิทธิเมโสกาโรมะมะ เอหิคาถังปิยังกโยติสาประมุขขังจริยังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะ เอหิสังฆานุภาเวนะกูจะผูกพระคาถาทั้งปวงผูกไว้ในข้อกูจงย่อพระคาถาทั้งปวงไว้โลกูจงยก พระคาถาทั้งปวงคือไว้เหนือเกศพระผู้เธอจึงกูเป็นเอกกูคนทั้งหลายเอหิกายกายปิยังมะมะพุทธังสระหิโสมาเลสระเอหิมะเลมะละ
จับไว้นั่นแหละ
อาคัจฉยะอาคัจฉหิธัมมังสระหิโสมาเลสระเอหิมะเลมะละอาคัจฉยะอาคัจฉหิสังฆังสระหิ โสมาเลสระเอหิมะเลมะละอาคัจฉยะอาคัจฉหิกะขะขงะจะสาธนะตะสาธนะตะสาธนะ ปะภะมะมะยะละวะสังอังทรงอะทรงอาทรงอิทรงอีทรงอุทรงอูทรงเอทรงเอาทรงอังทรงอะ ทรงนะโมพุทธายะทรงอักขระติเปโตกาเสติฐาหิติสาติเอหิปัทวีโพมะเอหิอาโปจลาเอหิเตโตนรยะ เอหิวายโยนะอิโสงานโตโมปีพุทธสังหลังโตพุทธปิอิสวสุอลังตุกตาโสมะอาอุอลังตุกวายะปะอุอะมะอลังตุกว่า นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะคะสะนะโมพุทธายะมะพะทะนะภะคะสะจะนะโมพุทธายะพะทะนะมะกะสะจะพะ นะโมพุทธายะทะนะมะพะจะมะกะ อุปคุตโตจะมหาเทโลกตังจะมหาเทลัง พันธะเวลาพันธานุภาเวนะอิมังกายพันธกจะวติลาพุทธังยะมนัสสะนยนาพุทธังอรคตาตุสาพุทธังเวทุนัสสะตถาพุทธัง จัตตาโลอาวุธนังเอเตสังนภาเวนะสเพขาพลันติภควายกัจจกังมาลเปตวะพุทธจักโกยะสกัตตวะพุทโธพุทธัง นะกตังอหังพุทโธนะโมพุทธายะอิรสาคตลสาติหังจโตโลกินังติสัมนโลพุทธพุทโธมานาเกมิตโต พระสัมสัมมิสาเทภาคาปุปันตุธรรมวาวจุโสเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติ นามานะอะโนโกนะกะโกโนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมหิสุตังสุนะพุทธังอสุนาสัทธคุสัมมาสัมโตภลาโตปัสสตมนะ ติวากภะโตปนังสานุเตสาตถีรสาปมาวิจโลโตคสุโนปัญจำนาลจชาวิโทปสมาสมังภโตติ ตีหิยุเวนโพทัพพิเวตังจะปะโกโลติเวโกลิกะอาโคสินโมธัมตาภควะโตกาสติสากโลตังปิยพล ลังตนุนอโยนิกะอิชานนทักจุนปายโยนาโคนังกสาโตภะไสละขปุสะโคยังกสาโตภะโนยาโคยังกสาโตภะโนสุ โพสังกวสาโตภะโนสุ โลกุตลังชานังโลกุตลังมัคคังชานังโลกุตลังสติปัฏฐานังชานังโลกุตลังสัมมัปปตังชานังโลกุตลังอิทธิปตังชานังโลกุตลัง อินทริยังชานังโลกุตลัง พลังชานังโลกุตลังโพชฌังคังชานังโลกุตลังสัจจังชานังโลกุตลังสัมมัสสนังชานังโลกุตลังธัมมังชานังโลกุตลัง ขันธังชานังโลกุตลังอายตนังชานังโลกุตลังธาตุชานังโลกุตลังสัมปัสสังชานังโลกุตลังเวทนังชานังโลกุตลังสุญญังชานัง โลกุตลังเจตนังชานังโลกุตลังจิตตังชานังโลกุตลังจิตตังชานังโลกุตลังเจตนังชานังโลกุตลังสุญญังชานังโลกุตลัง เวทนังชานังโลกุตลังสัมปัสสังชานังโลกุตลังธาตุชานังโลกุตลังอายตนังชานังโลกุตลังขันธังชานังโลกุตลังธัมมังชานังโลกุตลัง สัมมัสสะนังชานังโลกุตลังสัจจังชานังโลกุตลังโพชฌังคาชานังโลกุตลังพลังชานังโลกุตลัง อินทริยังชานังโลกุตังอิทธิปะทังชานังโลกุตลังสัมมัปปะทังชานังโลกุตลังสติปัฏฐานังชานังโลกุตลังมัคคังชานังโลกุตลังชานัง นะมะมะนะนะอาอานะนะอุอุนะนะมะอาอุนะนะอุอะมะนะนะอุอุนะนะอาอานะนะอุนะ มะอาอะมะมะอุอุมะมะนะนะมะมะอาอุมะอุมะมะนะนะมะมะอาอะมะมะอุมะ สาธุเด้อคุณเพียกับเจ้าเทวดาน้อยคือเจ้าจงสวนให้เจ้ามาคิดให้เจ้ามาโค้งโค้งหอกและโค้งเงาโค้งละโมกและกีฬาสะสะสมงเจ้าเขางาโค้งสังเม็ดผ่าสังหอกยาแหลมยากียาแตก เหมือนพอเหมือนคู่ที่สอนตัวใหญ่สาธุเติมนึกถึงจงให้ว่าควบปากขอให้ไล่จังเสือ ซับผ้าซับปีกตับซับผ้าสังเก่ามักเข่ามาโค้งมาโยเหือในขิ้งสมจับใจแสงเด็ดแท่งกูก็มีทองแสนทองแท่งกูมีเข่าเห็นคนหวานแท่งกู
ทางของสูง สูงไม่เย็น
ผมว่ามาแบบนั้น
ไม่ตาย คนหลวงหลายเอากูไม่ได้กูจะผาบหนาไม้ฝูงมือเป็นไฟกูจะไปเสมอไฟเดินหากูจะกล้าเสมอฝ่าดินแดงพุทธโคโนสโหสหะ
ผมจะ บอกง่ายๆไป แล้วผมส่งขึ้นรถทัวร์เลย ขึ้นรถทัวร์มาเดียวเลย
มาถึงวันที่ 5นะ
ข้างสังฆะธัมมังทังพุทธสังฆังอดธัมมังอดธัมพุทธอด
วันที่5 ต้องส่ง วันเด็ก
แล้วผมส่งขึ้นรถทัวร์
พุทธังตันอัตธัมมังตันอัตสังฆังตันอัตอัตนะพุทธังอัตนะธัมมังอัตนะสังฆังพุทธังตันอุด
วันนี้ มาถึงก็โทรบอกแล้วกัน เดี๋ยว
ธัมมังตันอุดสังฆังตันอุดอุดนะพุทธังอุดนะธัมมังอุดนะสังฆัง
แล้วถ้ามา มัน น่าจะประมาณ
พรุ่งนี้
พุทธังตันปิดธัมมังตันปิดสังฆังตันปิดปิดนะพุทธังปิดนะธัมมังปิดนะสังฆัง
น่าจะจริง
อาอูอังอังอูอาอูอามามาอาโออายตัญจะกโลทาวิทาจันจะอปิตัญจะโสวิตาจะจะปวิตาจะสุเวรกิตาจะกโลทา อเปมานามิมามัตตะอาเปยปติกิติมัจจังอปเตยมาปีพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถพุทโธอยู่หลังพุทธังอยู่หน้าภูขาอยู่กลางโอมาคิดตั้งบังบังถึงเขากูจะกินบังถึงดินกูจะเหยียบบังถึงสัตว์กูจะนอน บังถึงหมอนกูจะหมุนพุทธังบังหัวเก่าเสาบังปีเต็นสิบพุกเป็นฝ่าสิบหาแผ่นดินไม่บังตนกูกูจะบังเมืองใต้เด็ก4,000ว่า
ทางเดียวก็ได้
กูจะบังเมืองขัวเด็ก4,000 โยชน์พุทโธล้อมธัมโมล้อมสังโฆล้อมกูจะบังทั้งเขาในเงี้ยกูจะบังถึงเมียในห้องกูจะบังถึงสร้างผีซอง
ทางนี้ก็ได้มันเป็นน้อยอยู่ แล้วตรงนี้ออก แยกไหน ถนน เป็น
กูจะบังถึงตองผีอัดนะพุทโธอัด
ถนนประเทศทางสาย
ผมกำเนิดแหบหนาหนาก็กูดึกปากูจะเริ่มคาถาอันดีแล้วกูจมแล้วกูจะงอนเขาจะมาหลอนตนกูใหญ่ตนกูนี่อยู่เสภาบัดใจมาแก้วจะกูมาแก้วนี่พุ่งตัวข้างเจ้าพระเจ้านะเมตโย
น่าจะก่อสร้างอะไร อะไรนะคุณน้อย ยาโสใช่ไหม ยา โสไปเอามากันเดินได้กว่า ใกล้กว่า กันนี้จะใกล้ ทางยาชุมน้อยใกล้กว่ามันเป็นทางชุมชน แต่มันจะน่าจะใกล้กว่า
โตพระองค์จึงสอนจิตให้ผู้ขาผู้ขาจึงสมาทานเอามีเครื่องรับเอาขันหาขันแปดพระเจ้าจึงแก็บเครื่องให้ผู้ขาคงทั้งหอกคงขาว
ใกล้ มาตรงนี้ที่ออกมาตรงไปเลยใช่ไหม ยังคุณใช่ไหม ที่ตาม GPS ไปเลย
คงทั้งตาวคงกาวคงทั้งหนาไม้และปืนแข็งคงทั้งแดงแดงแดงตัวคงตัวเข้าหนาไม้เฮือตรงวงของแข็งแหงมาเตเมืองหยอกูจุพุ่งทั้งเล็กหน่อแม่เฮือ
ที่จะกลับทางเดิม ผมจะกลับอุบล จะไปถึงทุกวัน
แต่เมื่อพ่วน30,000บ่เหล็กกูจีมาห่อ90,000บ่เหล็กกูมากดตบให้มันอ่อนเป็นพืช
เดินมาไหม
ปืนลำแล้วและไม่โหด10จุพวกนู่นนะมาบังตนกู10ผู้ผาหน่วยกามาบังตนกูตนกูนี่เรือดุกำเงแหกเพื่อเก่าเสาคงคงติดสันดิสวะ
เดินขึ้น กลับทางเดิม
วิสีอิทธิพลังยามิอิสะพุทโธอิติปิโสพุทโธโลเกอรหังสุขโตภควาปาสุชาติตินะหะกันหะโทอุตาราติสารีลปัสสาพุทธวาหังสัมมาสัมพุทโธสัตตังสาวิตินัง พาหิสสตะตันทะตนัสสะสีสานาโกสมะตุอาวาสมะอะนามกถะอุนโมนะมิวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควานะโมพุทธยะชินะปัญจลบริตังมังลขันตุสัพพทาพุทธังสัตตรัตนะมหาปะกลังสลังคจามิธัมมังสัตตรัตนะมหาปะกลังสลังคจามิ สังฆังสัตตรัตนะมหาปะกลังสมังนะ ออยลือลืออสสีสีหานาทังเตสเพสตาเวลหันตุสัพเพสัตตุวิสังเกตุสังฆังเมนะตัง นาปาอี นาอุอะวินาศยัตสานุตเนระปีสักขะทลังคามิสามิโอมังคังอาจิ อมสวาอุทธจะเออุอาอุเตอาอายตกะอายุอิสาวตุอัสสมยาอุอาสนังคจามิอุโทโทอิโลสังวิสังอานามาริตังเอปีชีวิ สัทธาตนุงกตังตุงทัตวาวิตเตตุงนันทสีสังโยโคโหติโคจลังเซนติยานังนันติลิงวังกังหายุวะสวาสิงหากังตสาลาตาตาสมา นะอัตถังอัตโทอุโทตังพุทธังอะงะธัมมังอะงะสังฆังอะงะงะกะอุตันุโตมนะโมอุเตอุเตอุโตนะโมอุตันอุตันอุโตนะโมอุเตอุเตอุโต นะโมอุอุอุทังอัตโทนะโมพุทธายะยะงานามาอุอาอัตอานิทัสสนะอปฏิกาตยะ นะโมตันติติตันนะโมนะตันธโมถาตันติติวิตังวิกังคะเลเมตตาคุณังอรหังตาเมนะอันตโมโสตติติพุทธสิริธรรมาสิริพุทธสัจจัง
คนไทย เอา เดี๋ยวให้คนไทย
ชีวังมหาอุอุมหาอาเอลอาอากูจะปราบทั้งเดือนทั้งดาวกูจะปราบทั้งเหาอยู่ป่ากูจะปราบทั้งหนาปืนฮักเข้าห้อง ลินกูทุ่มใส่น้ำน้ำกูไรวินไฟไฟก็ไม่เวทาสากุอุสาทาเวลาตาสาสกิจายาตา
20
สาสาติกุทิกุทิสาสากุตากุปูปัญจมาเลติโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติ
นะ
ธรรมจักกังปวาทยิเอเตนะสัจจวเสนะโสติเตโหตุสัพพตาพุทโธอุต
นี่ไงขาย 100
สังฆังอุตพุทโธทอบสังฆทอบนะบางหนาโมบางหลังนะยะตามยะตามนะอาอมสุขกุยสุขด้วยพระยามนกุยสุขด้วยพระยาคน
ก็เอาไปขายแล้ว เมีย มีเมีย
ทั้งผงนี่มาตั้งไว้ทีแห้งทึ่งหัวกูอมสนิติพุทโธอุตสังโฆอุตพุทโธทอบสังโฆทอบ
เออห้าคนเราก็
อิติปิโสภกวังอิติคงคังสรณังคัจฉามิอิมิติเมอิติปิโสภกวังอิติคงคังสรณังคัจฉามิอิมิตินิ อิติปิโสภกวังอิติคงคังสรณังคัจฉามิอิมิตินิ
มันไม่ใช่ไม้ฟ้าผ่า
อุตปะอุตปะมรณังยะกาตังงังอมตุปุทะลุปัญญาพุทธโลกาเอหิมะมังอมตุปุทะลุปัญญาอมสหมจิตอมสีสีโลกท่องเงินหาใจยมป่าเขาหยานกลัวคูนก็แดนเมื่อดูคือดังพระเจ้า
ไม่ใช่ คาถา คาถาอะไรอย่างงี้ มันจะแตกคาถา เป็นรอยแตกแต่ไม่แตก
หายขมานังเฝ้าคือเทวดาอมปะลึงมหาปะลึงอมกองเอกสีมันเป็นเหลียงเป็นฝ่าปัดหลักเป็นสูงคือดังพระเจ้าในสีหนาเป็นสูงคือพระอาทิตย์มีฤทธิ์หมู่คนทั้งหลาย หุงมิงไส้ยังห้องเลยยังห้องไห้จักเสนจักขุโนตามโนเตละมาโลมาหอตีข้าพเจ้าสื่อวนาคะ
แตกหน่อยเนาะ
อมผู้หอมเสกผู้หอมเสกมือเศร้าผู้สาวแลนมาหาเสกผู้แรกผู้สาวแลนมาโทผู้สาวอยู่บ่ได้ห้องไห้แลนฮักกูอมสองจีติดปัดตังจำปันบวกผู้สาวโตฮักกูสาวฮักกู
ออเดอร์ 20 ทางเกียร
แล้วทีนี้
คือหาดหังก้า
ที่เหลืองเพื่อน
สาวฮักกูคือปลาหังเงียงอมทิพนวดตัวจันท่าน้ำมันในผลเสากองแดดตรงหนาคือสาวฮักกูสวม
แบ่ง พี่ทัศน์บอกแบ่งคนอื่นเขาหน่อย
ไม่เหลือที่
นาวะพระผาติโนเยนะอาเยโนนะติตานาตาติตาเยนะเยพุทธสาวันตังโอมทะลือซื่อเล็บมือกูมันลอนต้องสองมือกูเฮนละกูตีสร้างสร้างก็ตายกูตีคุ้ยคุ้ยก็ล่ม
หมดแล้ว ปล่อยเขาเลยเขาจะเอา เราลงสระน้ำมันโอ้
กูตีค้นค้นก็ตายไว้หิไว้หานานักอมอมอมตมตะนงปะโกยเทวาดาโลกโกยจำปินตะไงอ้อยป่าตะตึงยักษ์ยิงอินทองตะอองติอาอ้อยป่าโนเนีย เปียปุ๊บตะยับงะกูเดินเดินตะเวนนางหายอมจิวจิววิทหรือวิลังวิทหางเขาตองตองหางนอเขาเกี่ยวหัวใจมีตะไคร้เขาจักจะย้อนยาดำยาดอนยาเขาจะเกี่ยว สูญเสียวกุดไกอมปุดมิดปุดมิดขัดใจอาอีปะจะละมะทิยังแอมเตโสตังตังตึงตึงซึ่งเครื่องตาปิติยมยมตาสามี นาวติสุติธาตุน้าไม่เกิดเป็นไฟนากัดสุด นาเมตตาโมกรุณาพุทธปานีท่านิยียะลูสารพัดสตุวีนาศสันติอิติโสว่าเห็นหนาว่าจะโดยนโมพุทธายานานามาพาทะนาเมตตามหารวยโมนามาพาทะโมกรุณามหารวยพุทธมาพาทะพุทธปานีมหารวยท่านามาพาทะท่านินีมหารวยยะนามาพาทะยะอิโลมหารวย
อายุเท่าไหร่นะ
สัพพสิทธิภวันตุเตนะมะอาอุนาเมตตาโมนะมะอาอุโมกรุณาพุทธมะอาอุพุทธปานีท่านะมะอา
โอ้บวชหน่อย
บวชตั้งแต่เป็นเณร
อุท่านีนานะมะอาอุยะอิลู
เณรแล้วก็มาพา
บิดากำสู้มารดาอุปถัมภ์บุตรเกิมจิตธรรมังเกิมใจสังฆังโลไหลตั้งใจรับสู่สัพพสิทธิภวันเต
ก็อยู่กับเรา2 ปีแล้วก็กลับมา เขาครูมา 25
สวดเป็น
อิติอรหังทิปัจจขุงอุตตปฏิญาณังพุทธานิปตังอุปนังโหติอิติอรหังทิปัจจขุงอุตตปฏิญาณังธัมมะนิปตังอุปนังโหติอิติอรหัง
ไม่กินมัน รอแค่ รอบารมี
ทิปัจจขุงอุทปติญาณังสังฆานิปตังอุปนังโหติอุทธังอัตโทสารติตังอุทธังอัตโทโทอุทธังอัต
โอ้มหาอุติน
อมกาคมกำกาจางะเงยเคยกายโสหาเทวกกรรมนะวนนะเวียนนะสตินะเสเรียนนะเวียนมากูโมวนโมเวียนโมสติโมสเตียนโมเวียนนะกูพุทธบนพุทธเวียน
หาได้คาถาสายันเลย คาถาจักรยานเลย
พุทธสติพุทธสเตียนพุทธเวียนนะกูท่าวนท่าเวียนท่าสติท่าสเตียนท่าเวียนกูยะวนยะเวียนยะสติยะสเตียนยะเวียนกูนะโมพุทธยะ พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาสันติอิติบูชาจะมหาลสาสัมมาสัมพุทโธมามายาตามีมันไสมรสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะนาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสพเพขาปรันติพมมาจะมหาเทวาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาโหติพุทธมะเอานะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริโย พุทธัสสะมาเนมะมาพุทธัสสะสมสัมปติสามิเพ่งเพ่งมาป้าหาลือ ถ้าไงละเงตส่วนตะวันนาเจติมปีจองตะเลเป็นเพศนาเจตแนมปีจองตาเลเนโกแก้ภูมิจันมงให้ห้า สิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมานะสาลิติสิทธิธัมมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมานะสาลิติ สิทธิสังฆังกิจจังมะมะเงินทองไหลมานะสาลิติสีปริจามหาลาบังพรเตผู้ก็มาอยู่ในขันธ์ทั้งห้าตรงกลางก็น้องนาผู้สุดนะโมพุทธายะนะโมตมคุณกำลังเครื่องสังสารสนั่นทยสีผีโกลมตาเจ้าเยจะโคตัวเหทองเจ้าเยผู้สีทั้งหลาย นาปีปิดฟ้ามือจุดตบเรือนแค่แดนฟ้ากุยขวานหัวผีวิขของมานอนครบยักษ์วาน นะพุทโธฟาตีสมข้างฟ้าเรืออันนะอาลาสันติพุทโธพุทธายะนะคุณจ่ามหาคุณจ่าพระเพิก พุทธัตตวาตัดหัวผีปลาเผาหัวผีดงตัดหัวผีพุ่มก็ไม่ดาบลงนี้ถ้าได้ท้องข้อผีปอบดาบลงนี้ชอบเพื่อตัดข้อผีหัวผีสีตัสสะสติจริงจังสรังกสี สีเอยากูนาดาบกุกาแสงเนรดาบกุกาแสงปฏิจีกุกาแสงตันตนิโยนะโมพุทธายะ พระเนตรลาธิรธากัตตลสาอุตกังไหลลังลงมาเป็นชนละท่าหาฝนเจนาเป็นน้ำน่องเป็นน้ำน่องในปัดของผี ผีผุดผีป้ายผีปลาผีดงผีกบบนไม้น้ำมันนี่ไหลปัดของผีตายน้องผีตายตองเงน้ำมันนี่ไหลปัดลงไปผียังไงทั้งน้อย น้ำมันนี่เป็นน้ำกัดเหล็กกัดทองกัดลูกขาปลาใหม่น้ำมันนี่เป็นน้ำมันดีคู่ฤาษีโค้งพุทธายะ